อาการของคนป่วยด้วยโควิด-19 มันไม่ใช่เรื่องสนุก ผมกลัวที่จะติดเชื้อ Covid-19 ผมจึงทำตามที่รัฐบาลบอกคือ อยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติ และจะออกจากบ้านเมื่อจำเป็นจริงๆ ผมบอกว่า ผมเชื่อว่าใครที่ติดเชื้อ Covid-19 จะไม่มีวันกลับไปปกติ เพราะปอดจะไม่ทำงานเต็มร้อยอีกแล้ว แต่ก่อนที่จะเสียชีวิต หากคุณติดเชื้อรู้ไหมว่ามันทรมานแค่ไหน คุณรู้ไหมว่าการรักษาโรคปอดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ Covid-19 มันไม่ใช่แค่ใส่หน้ากากออกซิเจน แล้วนอนอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงสบายๆในโรงพยาบาล หากแต่เครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วย Covid-19 มันสร้างความเจ็บปวด เพราะต้องสอดท่อลงไปในลำคอและคาไว้ จนกว่าคุณจะหายหรือตายภายใน 2-3 สัปดาห์ โดยไม่สามารถขยับตัว การรักษานี้คนไข้จะถูกจับให้นอนคว่ำกลับหัว มีท่อหายใจต่อจากปากของคุณขึ้นไปที่เครื่องช่วยหายใจ ไม่สามารถพูดหรือกิน หรือขับถ่ายได้ตามปกติ แถมเจ็บปวดตลอดเวลา ที่แพทย์ช่วยได้ก็คือ ให้ยานอนหลับและยาแก้ปวด เพื่อให้แน่ใจว่าคนไข้สามารถอดทนต่อความเจ็บจากการใส่ท่อช่วยหายใจ เหมือนอยู่ในอาการโคม่าเทียม ผ่านไป 20 วัน ผู้ป่วยจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ 40% และมีแผลในปากหรือหลอดลม เช่นเดียวกับปอด เกิดภาวะแทรกซ้อนของหัวใจ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้คนแก่ หรือผู้ป่วยโรคอื่น เช่น ความดัน หัวใจ ไม่สามารถทนการรักษาได้ และอาจตายในที่สุด ย้ำ นี่ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ การให้อาหารเหลวใส่หลอดเข้าไปในท้องของคุณ ไม่ว่าจะผ่านจมูกหรือทางเส้นเลือด การที่ต้องมีพยาบาลมาช่วยขยับแขนขาทุก2 ชั่วโมง เพื่อป้องกันแผลกดทับ และต้องนอนบนเตียงน้ำที่เย็น เพื่อช่วยลดอุณหภูมิ 40 องศาของคุณ มันไม่ใช่เรื่องสนุก และคนที่บ้านเป็นทุกข์แน่ๆ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ตะวันตกปล่อยให้ตาย ไม่รับรักษา เพราะสิ้นเปลือง ผมกลัว ผมจึงอยู่บ้าน ถ้าคุณไม่กลัว ก็ตามสบายนะครับ ไม่สวมหน้ากากตอนออกจากบ้าน ไม่รักษาระยะห่าง ไปในที่สุ่มเสี่ยง เป็นเรื่องความรับผิดชอบที่คุณมีต่อครอบครัวของคุณเอง ที่เล่ามาทั้งหมดก็เพื่อคนที่คุณรัก เพื่อคนที่รักคุณ และเพื่อตัวคุณเอง เรียบเรียงบางส่วนจากไลน์